ลำลูกกานะคะ ลาดสวายใกล้ๆค่ะ ใกล้ตลาดไทยไม่ไกลมากนัก โอ้โห น่ารักที่สุดเลย อ่ะเดี๋ยวปิดที่อยู่ไอ้ปิดเบอร์โทรกับเบอร์นั่นก่อนบัญชี ทำมาน่ารักมากเลยนะคะทำรายการมา สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าสาม สามสี่ ค่ะสิบบาทที่รับซื้อนะคะ นี่เลยตามนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วราคาก็ชัดเจนอ่ะให้ทุกคนดูเลยนะ ราคาตามนี้จริงๆค่ะเนี่ยแล้วลูกค้าเขาทำมานะคะ FC ทำมาเขาทำราคามาเรียบร้อย ให้ดูเลยนะ ว่ารับอะไรเท่าไหร่เห็นไหมคะสิบบาทปีสี่หนึ่งหกสิบบาทเห็นไหมคะสิบสองเหรียญด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบอันนี้เขาทำมานะคะสิบบาทปีสี่สอง สี่เหรียญคูณยี่สิบแปดสิบบาทสิบบาทปีสี่สามหกเหรียญคูณสิบห้า เก้าสิบบาทสิบบาทปีห้าสามห้าเหรียญคูณสิบห้าเจ็ดสิบห้าบาทสิบบาทปีสามสี่สิบเหรียญคูณยี่สิบเท่ากับสองร้อยบาท หนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้าสั้น หนึ่งเหรียญร้อยห้าสิบบาทครุฑหนึ่งเจ็ดแปดเหรียญคูณยี่สิบเท่ากับร้อยหกสิบห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสาม สองเหรียญคูณยี่สิบเท่ากับสี่สิบบาทนี่เลยนะคะราคาที่ป้านาถรับซื้อนี่ค่ะทุกคนแคปไว้ดูได้เลยค่ะ นะคะเอาป้านาถ <coughs> ให้ดูนิ่งๆให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะราคานี้จริงๆนะคะแคปไว้ดูได้เลย เห็นไหมคะเนี่ยถ้าป้านาถบอกราคาไปแล้วทุกคนเข้าใจราคารู้ราคาแล้วก็ตัดสินใจง่ายในการขายแล้วก็คำนวณของที่จะขายถูกต้องครบแบบนี้เลยนะคะ มาดูเหรียญจริงกันอันนี้ปิดด้านล่างไว้เพราะเป็นเบอร์บัญชีเนาะ มาดูเหรียญจริงกันเริ่มต้นจากสิบบาทปีสี่หนึ่งนะสิบบาทปีสี่หนึ่งสิบบาทปีสี่หนึ่ง ทั้งหมด เอ่อ สิบสองเหรียญก็ต้องเป็นนี้เยอะหน่อยโอ้นี่นี่นี่เลยนะคะเขาก็เขียนมาที่ที่กล่องด้วยที่นี่ด้วยเห็นไหมเช็คง่ายมากอุ้ยน่ารักที่สุดทุกคน ใครจะทำใครจะส่งมาขายป้านาถนะทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้จะน่ารักที่สุดเลยป้านาถขอบคุณมากเลยถ้าท่านทำแบบนี้ง่ายต่อการสะดวกสะดวกต่อการเช็คของป้านาถด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ สิบบาทปีสี่หนึ่งอ่ะตรงเห็นไหมคะอ่ะแล้วก็มาดูเหรียญ บางทีถ้าทำมาแบบนี้นะคะไม่ต้องดูก็ได้แต่อ่ะดูซะหน่อยโอ้นี่เขาล้างมาสวยเลยสวยมากค่ะสวยสวยสวย เนี่ย เห็นไหมคะสิบบาทปีสี่หนึ่งค่ะรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทมาทั้งสิ้น สิบสองเหรียญก็เป็นเงินเจ็ดร้อยยี่สิบถูกต้อง เห็นไหมคะ ทำมาแบบนี้นะคะทุกคนโอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะคุณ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 แอบดูชื่อกัน เอฟดูชื่อก่อนคุณสมชาย ค่ะ คุณสมชายน่ารักที่สุดเลยทำมาค่ะแบบนี้ค่ะชอบชอบนะคะ ทุกคนใครที่จะส่งมาขายป้านาถทำมาแบบนี้นะคะป้านาถอืมน่ารักที่สุด แล้วก็สองอ่ะรายการที่สองสิบบาทปีสี่สองสี่เหรียญ สิบบาทปีสี่สองสี่เหรียญนี่เลย สิบบาทปีสี่สองสี่เหรียญนี่เลยนะคะเหรียญละยี่สิบบาทสี่เหรียญก็คือก็แปดสิบบาทเนาะ ถูกต้องเห็นไหมคะ โอเค